สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาพบกับรถตู้บรรทุกป้ายเขียวนะครับเป็นรถสภาพพร้อมใช้งานเลยรถคันนี้ก็คือ TOYOTA HIACE นะครับ 2.5 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ D4D 2,500cc ตัวรถก็เป็นรถปี 2011 จดทะเบียนในปี 2012 นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับมันก็คือ Toyota Commuter ที่ไว้ใช้วิ่งรับส่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ากระจกหน้าต่างด้านข้างนะครับซ้ายขวาเนี่ยมันก็คือเหล็กชิ้นเดียวกับตัวถังเลยนะครับส่วนสภาพโดยรวมของภายนอกนะครับเป็นสีขาวเดิมๆนะครับรถไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับโคมไฟหน้าก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกหัก ส่วนในเรื่องของตัวถังนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ตัวถังสวยมากนะครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับหรือว่าไฟไหม้ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ ข้อดีของรถประเภทนี้นะครับก็คือเมื่อเวลาเราบรรทุกของแล้วนะครับรถตู้แบบนี้ก็สามารถปกปิดของที่เราบรรทุกได้มิดชิดนะครับกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือสภาพของล้อแม็กและยางนะครับผมล้อแม็กเงาๆเลยนะครับยางก็เป็นยางแม็กซิสดอกหนาๆนะครับ มาดูสภาพภายในกันนะครับรถคันนี้ก็มีเบาะโดยสารมาให้1แถวนะครับเป็นเบาะเดิมๆเลยนะครับเบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ ด้านหลังเบาะก็กว้างขวางนะครับจุของได้เยอะทีเดียวนะครับเบาะตัวนี้ก็สามารถถอดเก็บไว้ที่บ้านได้นะครับในกรณีถ้าเกิดอยากจะบรรทุกของในปริมาณที่มากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านฝาท้ายกันนะครับ ให้ดูสภาพของพื้นนะครับแล้วก็ในส่วนของแผง ด้านซ้ายด้านขวานะครับภายในสวยสะอาดนะครับเป็นรถที่ไม่โทรมนะครับ แผงด้านใน ตัวฝ้าหลังคานะครับสภาพดีมากๆเป็นรถที่ภายในสภาพใหม่สภาพสะอาดนะครับ รถไม่ช้ำไม่โทรมครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูภายในกันชัดๆเลยนะครับภายในตรงนี้ก็เป็นสีเดิมๆสีรองพื้นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับพวกสติกเกอร์มอก.นะครับก็เป็นของเดิมยังอยู่ครบนะครับตัวอักษร LR ซ้ายขวาแล้วก็รอยอาร์คต่างๆก็ยังอยู่ครบชัดเจนนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักทางด้านหน้าแน่นอนนะครับ ส่วนภายในเบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับถือว่าสภาพสวยสะอาดเบาะไม่มีขาดนะครับวิทยุก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับพวงมาลัยโตโยต้าของเดิมๆเลยนะครับระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำขับสบายนะครับตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องดีเซล D4D นะครับเป็นเครื่อง 2,500 Common Rail นะครับ พวก เพจต่างๆนะครับที่อยู่ใต้เบาะนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายมากๆเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็เสียงเพราะนะครับ ผมชักก้านวัดให้ดูนะครับรถเครื่องแน่นๆนะครับไม่มีควันไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาแน่นอนนะครับ รถคันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์ปกติพร้อมใช้งานพร้อมขับทางไกลครับ สำหรับราคาของรถคันนี้นะครับผมตั้งราคาเอาไว้ที่ 399,000 บาทนะครับรถคันนี้คือ TOYOTA HIACE นะครับเครื่องยนต์ 2.5 D4D ปี 2011 จดทะเบียนในปี 2012 นะครับรถคันนี้คือรถตู้บรรทุกป้ายเขียวนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานบรรทุกมากๆนะครับในกรณีที่บรรทุกของเยอะๆ เรียงเอาไว้หลายๆชั้นสูงๆนะครับรถคันนี้เหมาะมากๆเพราะว่าถ้าเกิดบรรทุกขนาดนั้นในรถกระบะนะครับคุณขับไปอาจจะโดนตำรวจเรียกได้ทุกด่านนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดของรถคันนี้ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ